เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะในช่วงของคนไทย สี่จุดศูนย์ วันนี้น้องจิ๊บจอยค่ะจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสกลนครค่ะเพื่อไปชมนะคะการบริหารจัดการของสหกรณ์โคนมวาริชภูมิจำกัดที่สามารถแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำนมดิบรวมทั้งค่ะต่อสู้กับปัญหาน้ำนมดิบล้นตลาดมาได้จนกระทั่งสามารถสร้างความน่าเชื่อถือมาสู่สหกรณ์และสร้างรายได้กลับคืนมาให้แก่สมาชิกอย่างต่อเนื่องค่ะ
ช่วงคนไทย สี่จุดศูนย์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในช่วงคนไทย สี่จุดศูนย์ วันนี้ค่ะ จิ๊บจ้อยอยู่ที่อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะคะ โดยในอำเภอนี้ค่ะเป็นที่ตั้งของสหกรณ์โคนมวาริชภูมิค่ะ เขามีสมาชิกกระจายอยู่ถึง สิบ อำเภอเลยทีเดียวนะคะ และการตั้งสหกรณ์ก็ยังช่วยเสริมสร้างในเรื่องของคุณภาพค่ะ และความรู้ในเรื่องของการใช้ชีวิตการประกอบอาชีพโคนมของเกษตรกรด้วยนะคะ และที่สำคัญเขายังสามารถผลิตน้ำนมคุณภาพได้มากถึง ยี่สิบ กว่าตันต่อวันทีเดียวค่ะ หลังจากที่มีการก่อตั้งสหกรณ์นี้ขึ้น แหมน่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเส้นทางจุดเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นอย่างไร รวมถึงกระบวนการการควบคุมคุณภาพจะน่าสนใจขนาดไหน ตามจิ๊บจ้อยไปพูดคุยกับผู้รู้กันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเพื่อให้เห็นภาพของสหกรณ์โคนมวาริชภูมิมากยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้จิ๊บจ้อยอยู่กับท่านประธานสหกรณ์นั่นเองนะคะ ท่านชินวัฒน์ภูเวนวงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขออนุญาตสอบถามท่านค่ะ ถึงในเรื่องของความเป็นมาของสหกรณ์แห่งนี้ค่ะ
ครับผม ครับสหกรณ์โคนมวริชภูมิจำกัดนะครับ ได้เริ่มจดทะเบียนก่อตั้งสหกรณ์ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ปัจจุบันก็มีสมาชิกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก ท่านนะครับสหกรณ์โคนมวริชภูมิณ ปัจจุบันนะครับ มีวัวทั้งหมด สามพัน กว่าตัวนะครับ
อื
และมีวัวรีดทั้งหมด
ม
หนึ่งพันห้าร้อย กว่าตัวนะครับ น้ำนมดิบณ ปัจจุบันก็วันละ ยี่สิบสอง ตันต่อวันนะครับช่วง